สวัสดีค่ะเพื่อนๆ งานเช้านี้ของครูจานะคะ ล้าง ล้างฝาตู้นะคะ ล้างฝาตู้บอนครูจาได้กลับด้านนะนะคะ เอาด้านนอก เอาด้านนอกไว้ข้างใน เอาข้างในไว้ข้างนอก
นี้
เนื่องจากฝาตู้เนี่ยมี มีตะไคร่เห็นไหมคะนี่ มีตะไคร่นะคะครูจาก็ใช้ เอ่อ ที่เช็ดกระจกนะคะ
แล้วแต่มาตรงนี้สิให้มันเห็นว่ามันสะอาดไง
นะคะลูดไปนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตามอีกรอบหนึ่งนะคะ
แล้วก็บอกเขาว่า เอาสายยางฉีด
เอ่อการล้างตู้ฉบับ
เอาสายยางฉีดเนี่ยมันก็สวยงาม
ฉบับรวดเขาเรียกอะไร ฉบับ
เห็นไหม
ฉบับย่อค่ะ นี่ครูจาก็ได้ล้างนะคะ ทำคนเดียว ที่จริงอะอยากจะล้างหมดเลย แต่ว่า
เราก็แต่งก็ซีจนถึงสะอาดตามมามาน่ะ
ไม่ไหวค่ะฝาล้างเฉพาะฝาไปก่อน เดี๋ยวถ้าล้างทั้งตู้ต้องให้เด็กๆนะคะ มีเด็กๆอยู่คนหนึ่งนะคะ มา มาช่วยล้างนะคะ มาช่วยล้าง ครูจาก็จะใช้ที่ เอ่อ เช็ดกระจกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เช็ดกระจก นะคะ เอามาล้างเบื้องต้นนะคะ เพื่อเอาตะไคร่ออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะนะคะ รวดเร็วดี <laughs> รวดเร็วดีค่ะ เอามารูดรูดรูดเอาตะไคร่เกาะ มันก็เกาะค่ะ ตะไคร่มันจะเกาะที่ฝานะคะ นี่ค่ะ ได้บางส่วนแล้วค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ทำคนเดียว <laughs> ทำคนเดียว พอแค่นี้ก่อนค่ะ